บัดนี้เป็นครั้งที่หนึ่ง ตรงกับวันที่ สิบ เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านางสาว PatwararatWongka_192 ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงดลบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา <coughs> Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko นาโถสุขายะสัพพปานินัง ปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเนมัตตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัญจมัตถิภิกขุสติหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจาโรกาตถิเทวตา เยภูเยนะสันนิปตาโหนติภควันตัง ทัสสยภิกขุสังคัญจาทุโกจตุนันสุทธวาสกายิกานังเทวนังเอตทะโหสิ อยังโขภควาสักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเนมัตตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัญจมัตถิภิกขุสติหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจะโรกาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปตาโหนติภควันตังทัสนาภิกขุสังคัญจะยันนุนะมยัมปิเยนะภควะเตนุปัสสังกเมยามะ อุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคาถาภาเสยามาติตโขตาเทวตา เสยถาปินามะภรวาปุริโสสมิชิตังวาพาหังปัสสาเรยะปัสสริตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมะอิมังธัมมัสสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตาสังคันติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตันตระภิกขโวสามาทังสูงจิตตังอัตโนชุกะมะกังสุ สารทีวะเนตานิคาเหตวันสยานิรขันติปันทิตาติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิชตวาคีรังชตวาปริขังอินทคีรังโอหัจจะมะเมชาเตจรันติ สุทาวิมราจักขุมันตาสุทันตาสุสูนคาติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสานังคตาเสนเตคมิสันติอปยภูมิปหายามานุสังเทหัง เทวกยังปาริปุเรสันติติตโขภควาภิกขุมมันเตสิ เยปุยนะภิกขเวทัสสุโลกาตุสุเทวตาสันนิปตาหุนติตถาคตังทัสนะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวเหสุอติตามทนังหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตนังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปตาเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามทนังหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตนังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิเอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเกตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธะ ภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทโวจา สิโลกามนุกัสสามิยะถะภุมมา ตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพรัง ปหิตตาสมาหิตา อุทุสีหาวสัลลินาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนะมนาวิราภิญโญปัญจสเตยตวาวเนกปิรวัฏเวตโตมันตยิสัทธาสวเกสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตชนะทภิกขโวเตจะอัตตปะมะกรุสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานันทัสนังอเปเกสตามัทคุสาสังอาถาสตลินสตังเอเกสสนังอมนุสานามัทสุงอเปเกนันตมัทคุงทิสาสัพพะพุทธาหุงตันจะสัพพังอภิญญาวคิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวกาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตชนะทภิกขโวเยวหังกิตยิสามิขิหะ คิราหิอนุอุปโส สัตตาสสาวยักขาภุมมา กปิรวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมาภิกกมุงภิกขุนันสมิติงวนังชสหัสสาเหมวัตตายักขานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยสัสสิโนโมทมานาภิกกมุงภิกขุนันสมิติงวนังสัตตาคิราทิสหัสสายักขานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสิโนโมทมานาภิกกมุงภิกขุนันสมิติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสายักขานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมาภิกกมุงภิกขุนันสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสัทธายักขานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมาภิกขมุงภิกขุนันสมิติงวนังกุมพิโรราชคหิโกเวปุรสานิเวสนังพิญโยนันสตตาสสังยักขานังปยุรูปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสภคสมิติงวนังปุริมจะทิสังราชาทัตตรัตโถปัสสาสติคันทัพพนังอธิปติมาราชาสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอิทานามาภราอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสิโนโมทมาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิโหตปัสสาสติกุมพันธนังอธิปติมาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภโวอิทานามามาภรา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตสสิโนโมทมาภิกขมุงภิกขุนันสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคานังอธิปติ มหาราชาสสิโสปุตตาปิตัสสะภโวอิทานามามาภราอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตสสิโนโมทมาภิกขมุงภิกขุนันสมิติงวนังอุตตรจะทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยักขานังอธิปติมหาราชาสสิโสปุตตาปิตัสสะภโวอิทานามาภราอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโต ยสิโนโมทมาภิกขมุงภิกขุนันสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตรัตโถทักขิณวิรุฬหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจตโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทันทาลปนาทังสุวเนกปิรวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสาอาคูวัญจานิกาสถามายากุเตนดุเวเกนดุวิภูจาวิภู โตสหจันทันโนกามเสโถจากกินุมันถุนิมันถุจะปนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาริจิตตเสโนจะคันทัพโพนรุชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพโรสุริยวชสาเอเตจันเยจะรัชโนคันธภาสารชุพีโมทมนาภิกามุงภิกขุนันสมิติงวนังอัฏฐาคูนภัสสานาคาเวสราสหทัชกา กัมภรัสสตราอาคูปยคาสายทิพียามุนาทัตถาจะอาคูนาคายสิโนเอราวันโนมานะโคโสภคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาภกิวิสุ ทาจักคูเวหายสาเตวนามัชฌปัตตาจิตราสุปนาหิติ เตสะนามังอภัญญ ตทานาคราชานมาสิสุปันนโตเขมะ มะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปะ วหายันตานาคาสุปนาสารมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภัตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสิโนกาลกัญชามภิสมะอสุราธานะเวคัสสะเวปาจิตติสุติจะปะหาระโทนมุจิสาสตัญจะภริพุทธนันสัพเพเวโรจนามกะสนหิตวาภริเสนังราหุปัฏฐมุปาขมุงสมโยธานิพันทันเตภิกขุนัสสมิติงวนัง อาโปจะเทวปัทวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจัสสาสาเมตตากรุณากยิกาอาคูเทวา ยสิโนทัสเสเตทัสสาทากายาสัพเพ นัตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสิโนโมทมาภิกขมุงภิกขุนันสมิติงวนัง เวทูจะเทวาสาลีจะอาสมาจะทุเวยมาตสูปานิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสวยสูปานิสา เทวาสุริยมาคูปุรคิตานังขไนปุรคิตวาอาคูมันทวาราหกาวสุนังวาสโวเสโทสโกปะคะวินโททัสเสเตสาทากายาสัพเพ อัตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตสิโนโมธรรมนาภิกขมงภิกขุนันสัมมิติงวนังอดาคูสัพภูเทวาชรมัคคิสิขาริวะอธิกาจาโรชาจะอุมาภุพานิพาสิโนวรุณาสาธรรมาจะอจุตาจะอนิชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวัสวะนิสิโนทัสเสเตสาทากายาสัพเพ นานัตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสิโนโมธรรมนาภิกขมงภิกขุนันสัมมิติงวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตมากิปตุสิกาอาคูอาคูมนุปตุสิกาอาทาคูรโยเทวาเยจะโลหิตาวสิโนปาดคามหาปาดคาอาคูเทวา ยสิโนทเสเตสาทากายาสัพเพนัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโต <coughs> ยทัสสิโนโมธรรมาภิกขมุงภิกขุนันสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานัสสาสหโอทาตาขยปโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสถามัตตาหาระคชามิสกาจะยสัสสิโนทะนะยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวัสติทเสเตสาทากายาสัพเพนวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมาภิกขมุงภิกขุนันสมิติงวนัง เขมิยาดุสิตายามากัตกาจะสัสสิโนสัมพิตการามเสฏฐาชุตินามาจะอาสวะนิมมานะรัติโนอาโคทาคูปานิมิตาทเสเตสาทากายาสัพเพ อัตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตสัสสิโนโมธรรมาภิกขมุงภิกขุนันสมิติงวนัง สัทเถเต เทวานิกายา สัพเพ นะตะวัณณิโน นามันวะเยวะ อาคัญชุง เย จัญเย สีสาสะ ปะวุฑฒา ชะติมัคคีรัง โอฆะติณณะมะนาสะวัง ทักเขโมคะทะรัง นาคัง จันทวะ อสิตา ทิฏฐัง สุภมา ปรมัตโต จะ ปุตตา อิทิมัตโต สาสนัง กุมารโร ติสโส จะ โสปะคะ สะมิทธิง วะนัง สะสะพะมะโลกานัง มะภะมะภิตินทัตติ อุปปันโน ชุติมันโต ภิมากายโย ยัสสิโส ทัสเสถะ อิสรา อาคู ปัญเจกวาสวัตติโน เตสัญจะ มัชฌโต อาคาหะริโต ปริวาริโต เตจะ สัพเพ ภิกขันเต สินเท เทเว สัพพมะเก มาระเสนาภิกามิ ปันสะคันหสะมันทิยัง เอถะกันหาทะพันธะทะ ราเคนะพันธะมัทุโว สมันตาปริวาริธา มาโวมุจิทะโกจินัง อิติตัตถะ มาเสโน กันหาเสนัง อเปสยิ ปานินาตระมาหัจจะ สรังกัตตวานะเพระวัง ยถาปวุสโกเมโค ธนยันโต สวิชุโก ตถาโส ปัจจุทาวติ สังกุโธ อาสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะ ภวคิตวนาจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสสเน รัตเตมาระเนอภิกัน มาระเสนาอภิกันตา เตวิชนาถภิกขโว เตจะ อัตตปะมะกะลุง สุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตาราเคหิปะกะมุง เนสังโลมปิ อิชยุง สัพเพวิชิตะสังคมา ภยาติตายสัสสิโน โมทันติ สหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ